2 มาตรการเยียวยาโควิด-19 จากธกส.ใครอยากกู้ ใครอยากพักหนี้เช็คเลย เปิดข้อมูลมาตรการเยียวยาโควิดระลอกใหม่ จากธกส.ทั้งการพักชำระหนี้และการขยายเวลาการขอสินเชื่อ พร้อมช่องทางติดต่อ ใครอยากกู้ อยากขอรับความช่วยเหลือ เช็คได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ก่อนจะไปติดตามข่าวสารนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆกันนะคะ หลังจากภาครัฐได้ออกมาตรการเยียวยาโควิดรอบ 2 ทั้งสนับสนุนวงเงินในการใช้จ่ายผ่านโครงการเราชนะ ที่เปิดให้ลงทะเบียนผ่านช่องทาง www.raochana.com หรือการจับมือกับสถาบันการเงินต่างๆ ให้มีการบรรเทาและลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับลูกหนี้ ไม่ว่าจะเป็นการพักชำระหนี้หรือการขยายเวลาชำระหนี้ออกไป ส่วนหนึ่งก็มีการเสริมสภาพคล่องให้กับลูกหนี้ ผ่านการให้สินเชื่อในรูปแบบต่างๆ ข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจได้รวบรวมมาตรการเยียวยาโควิดรอบ 2 จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.ที่ได้ประกาศมาตรการออกมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในการฝ่าวิกฤตโควิดรอบนี้ ซึ่งมาตรการของธกส.ที่ออกมานั้นจะมีอะไรบ้าง สามารถเช็คได้ดังต่อไปนี้ มาตรการบรรเทาการพักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย พักหนี้ทั้งระบบทั่วประเทศ สัญญาเงินกู้ก่อน 1 เมษายน 2563 พักงวดตั้งแต่เดือนเมษายน พ.ศ. 2563 จนถึงเดือนมีนาคม พ.ศ. 2564 สำหรับ 28 จังหวัดในเขตพื้นที่ควบคุมสูง จะต้องแจ้งขอเข้ามาตรการพักหนี้กับทางธนาคาร ซึ่งมีมาตรการพักหนี้ได้แก่ พักหนี้โควิด-19 เกษตรกรและ SME เวลา 1 ปีหรือ 6 เดือน พักหนี้ผู้ประกอบการ SME นอก LPH 6 เดือน พักงวดมกราคม ถึงเดือนธันวาคม พ.ศ. 2564 พักหนี้ฉุกเฉินโควิด-19 6 เดือน พักงวดตั้งแต่เดือนธันวาคม 2563 จนถึงเดือนพฤษภาคม 2564 พักหนี้สินเชื่อแก้ไขหนี้นอกระบบ 1 ปี พักหนี้ตั้งแต่งวดมกราคม 2564 จนถึงเดือนธันวาคม 2564 มาตรการลดภาระหนี้ โครงการชำระหนี้มีคืน กรณีเกษตรกรและบุคคล ทันทีที่ชำระหนี้จะได้รับเงินคืนดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 20 ของดอกเบี้ยที่ชำระจริง ไม่เกินรายละ 5,000 บาท กรณีเป็นกลุ่มบุคคล กลุ่มเกษตรกร สหกรณ์ นิติบุคคล และกองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมือง จะได้รับเงินคืนในอัตราร้อยละ 10 ของดอกเบี้ยที่ชำระจริง แต่ไม่เกินแห่งละ 50,000 บาท โครงการลดภาระหนี้ กรณีลูกค้าเกษตรกรจะได้รับเงินคืนดอกเบี้ยเงินกู้ในอัตราร้อยละ 20 ของดอกเบี้ยที่จ่ายจริง กรณีกลุ่มบุคคลและกลุ่มเกษตรกร สหกรณ์ นิติบุคคล กองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมือง จะได้รับเงินคืนดอกเบี้ยเงินกู้อัตราร้อยละ 10 ของดอกเบี้ยที่ชำระจริง ไม่กำจัดวงเงินที่คืน ระยะเวลาโครงการตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2563 จนถึง 31 มีนาคม 2564 ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับข่าวสารดีๆของทางช่องเรานะคะสำหรับวันนี้ขอจบข่าวสารเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ